รีวิวการเดินทางไปยังเกาะช้างจังหวัดตราดไปยังไงได้บ้างมาดูกัน ถ้าพูดถึงเกาะช้างหลาย ๆ คนก็คงเคยได้ยินชื่อมาบ้างใช่ไหมคะ เกาะช้างเนี่ยเป็นเกาะที่ใหญ่อันดับที่ 2 ของประเทศไทย มีธรรมชาติและทะเลสวย ๆ หาดทรายที่ขาวสะอาดแล้วก็กิจกรรมทางน้ำมากมายเลย และขอบอกเลยว่าการเดินทางไปเนี่ยง่ายมากๆ 1. รถส่วนตัว วิธีนี้ถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วปักหมุดไปยังท่าเรืออ่าวธรรมชาติ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพไปถึงตราดประมาณ 5 ชั่วโมง สามารถนำรถข้ามไปยังเกาะฝั่งนู้นได้ด้วยนะคะ ค่าโดยสารคนละ 80 บาท มอเตอร์ไซค์ 40-80 บาท และรถยนต์ 120 บาท เตรียมเงินสดไปให้พร้อมนะคะ วิธีที่ 2 รถทัวร์จะมีทั้งรถทัวร์และเป็นมินิบัส ถ้าออกจากท่ารถหมอชิด 2 ที่นี่มีรถออกทุกชั่วโมง ราคาประมาณ 290 บาทต่อเที่ยว ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมง แต่จะต้องไปต่อรถที่แสนตุ้ง เป็นรถสองแถวไปยังท่าเรืออีกคนละ 80 บาท ใช้เวลาประมาณ 30 นาที ถ้าขึ้นรถที่เอกมัย จะเป็นรถโดยสารปรับอากาศ เป็นสาย 914 เอกมัยแหลมงอบ ราคาอยู่ที่ 292 บาท สายนี้จะไปส่งที่ท่าเรือเซ็นเตอร์พอยต์ ก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 6 ชั่วโมง แต่ความพิเศษของสายนี้คือเขาจะพาไปส่งที่ท่าเรือเลย และขากลับก็รับที่ท่าเรือเลย คือเราไม่ต้องต่อรถเลยค่ะ แต่ว่าขากลับก็ควรจองล่วงหน้านะคะ วิธีที่ 3 นั่งเครื่องบินจากสุวรรณภูมิไปลงที่สนามบินตราด ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง และนั่งรถตู้จากสนามบินไปยังท่าเรือ ส่วนค่าบริการนั้นก็สำหรับเราอะแพงมากเลยนะ วิธีการเดินทางไปยังเกาะช้างจังหวัดตราดก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครสะดวกแบบไหนก็สามารถเลือกการเดินทางที่เหมาะสมกับตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเผื่อเวลาด้วยนะทุกคน ขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ